เวลา8นาิกา54นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปร,โด,ปรโดกระหม,ม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา2565เป็นวันแรกโอกาสนี้สภาจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยถุนกล้าวูุกระหม่อมถวายปริญญาวิทยาศาสตรุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ สาขากายภาพบำบัดแด่สมเด็จพระนิธ,ธิถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนาน,นประการเพื่อบำบัดทุกบำรุงสู่แก่ราษฎรทรงริเริ่มโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อผู้พิการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและสิ่งอำนวยความสะดวกมาช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยพิการตลอดจนส่งเสริมให้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาและการประกอบอาชีพที่สำคัญ ได้พระราชทานเงินตั้งต้นจัดตั้งหมู่เลนดิที่สถาบันสรีนทรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติเพื่อช่วยเหลือคนพิการให้มีโอกาสาได้ฟื้นฟูสมรรถภาพปัจจุบันดําเนินการในรูปแบบของโรงพยาบาลจากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคณวุฒิ1ิคนโดยมีผู้สําเร็จการศึกษาร,ระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรภาคเช้า2277คน และในภาคบ่ายมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษรีบัิทึกกิติมศักดิ์ศาสตราจารย์กิติคุณรางวัลน,นักวิจัยดีเด่นกองทุนรัชดาพิเศษสมโพธและพระราชทานปริญญาบัตรแก่นิสิตผู้สาเร็จการศึกษาร,ระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรี2,175คนในการนี้มีพระราชทานพระราชวาด้ความว่าคําว่าอิสระทางความคิดต้องมีอิสระทางความคิดเป็นที่นิยมใช้กันหลายวงการจนเข้าใจกันไปว่าไม่ต้องฟังความคิดผู้อื่น ถือความคิดของตนเป็นใหญ่จริงอยู่คำว่าอิสระแปลว่าเป็นใหญ่เป็นไทยแก่ตัวไม่ขึ้นแก่ใครๆแต่ความเป็นใหญ่ทางความคิดไม่สามารถเกิดขึ้นลอยๆได้ความคิดอ่านต้องมีพื้นฐานของความรู้ความคิดรอบด้านจะเป็นใหญ่ทางความคิดได้ต้องอาศัยการสะสมความรู้การกรองไตรตรองให้ถูกต้องแจ่มชัดจึงจะสามารถเป็นใหญ่ทางความคิดนําไปใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวมได้เช่นนี้จึงนับว่าเป็นใหญ่เหนือความคิดบังคับบัญชาความคิดได้ การดื้อดึงถือความคิดของตนเองเป็นใหญ่ที่ไม่มีรากฐานไม่ฟังความคิดผู้อื่นไม่หาความรู้เพื่อตรวจสอบว่าคิดถูกต้องสมควรเป็นประโยชน์หรือไม่เรียกได้ว่าเป็นทาตของความคิดถูกความคิดอันไม่ได้ไตร่ตรองให้ถูกต้องครอบงำเมื่อนำไปใช้จึงเกิดความเสียหายเดือดร้อนอาจจะรุนแรงถึงเป็นภัยฆ่าฝันกัน บัดิตทั้งหลายเป็นผู้เล่าเรียนมากจึงเป็นความหวังของบ้านเมืองว่าจะได้รู้จักใช้ความคิดรู้จักไตร่ตรองฝั่งความคิดเห็นของผู้อื่นรู้จักสอกแสวงหาความรู้มาพิจารณาให้ทราบตระหนักว่าความคิดอ่านของตนถูกต้องเป็นประโยชน์รอบด้านเป็นคุณต่อบ้านเมืองเวลา17เนาฬิกา14นาที สมเด็จพระนิธิถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกนวังสรปทุมพระรพรทานพระราชโรกาสให้นางสุนันทาลีเลิศพันธ์ประธานกลุ่มบริษัทดอกับกู่จำกัดนำคณะกรรมการจัดการแข่งขัน42ปีดอกัวคู่มินิฮัฟมาราทอนสิ่งทวยพระาชทาสมเด็จพระนิธิถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทุลละองพระบาท ทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันสมทบทุนบูลนิธิเทพร,รัตน์เวชานุกูลเวลาจัดนาฬิกา48นาทีวันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระสีสว่างควรัวรคติยราชนาวีเสด็จออกณสู่สย์ศิลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้นสองอาคารเฉลิมพระเกียรติ8 0พรรษาบรมราชนีนาถโรงพยาบาลศาสตว์มหาวิทายาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานด้านศัตวแพทย์ร,ร่วมกับทีรรมศัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดเนื้องอก บริเวณผิวหนังที่นิ้วเท้าซ้ายหลังให้กับสุนัขเพศผู้พันบีเกิลอายุ8ปีการเกิดเนื้องอกบริเวณผิวหนังพบได้ในสุนัขที่มีอายุมากและมีน้ำหนักเกินเกณฑ์หากปล่อยทิ้งไว้นานจะมีโอกาสพัฒนาเป็นมะเร็งได้เจ้าของสัตว์เลี้ยงควรหมั่งสังเกตความผิดปกติบริเวณใบหน้าและตามลำตัวของสัตว์หากพบก้อนเนื้อที่ผิดปกติควรนำสัตว์เลี้ยงไปพบสัตวแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดเพื่อหาแนวทางในการรักษาที่เหมาะสม ป้องกันการลุกลามหรือกลายปเป็นมะเร็งในอนาคตทางนี้ด้วยส่งห่วงใยในสุขภาพคนและสัตสว์ทรงแสวงหาความร่วมมือกับองค์กรด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยีทั้งในและต่างประเทศเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีให้กับส่วนรวมภายใต้หลักสุขภาพหนึ่งเดียวซึ่งการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยเป็นภารกิจหลักที่มีพระปณิธานกระตุ้นให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นภัยอันตรายต่อสุขภาพอย่างร้ายแรง ซึ่งการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทั้งในคนและสัตว์รวมถึงการควบคุมประชากรสุนัขที่มากเกินความดูแลด้วยการทำหมันเป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดและเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมที่ศาลาบรรลักษ์ภา,าควัดเป็นจมบพิษดุสิตวนารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดก,กระหม่อมให้ในพระกรสุวรรณรัตน์อุคมตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชะกุศล100วันพระราชทานศพท่านผู้หญิงทัศนีบบุญยคุบ ท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุบสกุลเดิมอิสระเสนาณ,ณอายุธยาเป็นธิดาของพระยาพระรถปราชากับท่านผู้หญิงขจรพระรถราชาเกิดเมื่อวันที่9ก้ากันยายน2465นกณกรุงลดดอนสาราชนาจักรสําเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะอักษราศาสตร์และประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต่อมาได้รับทุนสมาคมสตรีอุดม,มศึกษาแห่งสหรัฐอเมริกาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอก คณะศึกษาศาสตร์ด้านการศึกษาประถมะวัยจากมหาวิทยาลัยวิชคอนซีนสหรัฐอเมริกาเคยดํารงตําแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการคนแรกของโรงเรียนจิตละดาเคยถวายการสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์เมื่อเกษียณอายุราชาการได้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาโรงเรียนจิตละดาและเป็นอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศสอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงอายุ92ปี ท่านผู้หญิงทัศนีถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่28มิถุนายน2566สิริอายุ100ปีที่โรงพยาบาลสงขลานครินอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรมเขียวราชการจังหวัดสงขลา เชินดอกไม้และตระก้าสิ่งของพระประธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่ใหญ่อานนท์ทองเตะเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลดอนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับเจ้าีิทหารเดินทางไปตรวจสอบพื้นที่บ้านดอนป่าศักหมู่ที่ำบลปนเรจจังหวัดปัตตานีเนื่องจากได้รับแจ้งว่ามีการแขวนป้ายผ้าและมีวัตถุต้องสงสัยที่ถนนชลปทานต่อมาได้เกิดระเบิดขึ้น เมื่อวันที่3ตุลาคม2566ส่วนที่โรงพยาบาลนราธิวาสร,ราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสสงพระกรุณาปลดก้าบกระหม่อมให้ในายปรีชานวลน้อยรองผู้จการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตระก้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่สิบเอกกิรพัฒน์สีแก้วน้ำใสเจ้าหน้าที่ช่วยปฏิบัติการทำลายล้างวัตถุระเบิดอนุไทยที่ได้รับบาดเจ็บจากการเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุที่ผู้ก่อ,อการร้าย ใช้อาวุธปืนยิงใส่ฐถนปฏิบัติการกองร้อยป้องกันฉแดนที่2ระหว่างตรวจสอบได้เกิดระเบิดขึ้นเมื่อวันที่4ตุลาคม2566ยังความปลืมปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่และครอบครัวยังหาที่สุดไม่ได้บ่ายวันนี้สมเด็จพระอริยวงศาขตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสงางคปรินายกสเสด็จลงนับพระวิหารวัดราชบพิษสถิตมหาสีมารามประทานพระวรกาสให้คณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทยเฝ้า โดยได้ประทานประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระเจาานวิสุงขมสมศีมาวัดชื่อช้างอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเดิมเป็นศาลเจ้ามีนายกิ่มยงแช่ชือ่อก้าบดีชาวหัดใหญ่สร้างขึ้นต่อมาได้อุทิศเป็นวัดในคณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทยเมื่อปี2479ปัจจุบันมีพระอาจารย์จีนธรรม,มานุกรเย็นเฮาเป็นเจ้าวาดท่านี้ตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช2505 และกฎกระทรวงซึ่งออกตามความในพระราชบ,บัญญัติดังกล่าวบัญญัติให้คณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทยอยู่ในปกกรองบังคับบัปชาของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริณายกโดยตรงที่อาคารสุประสานงานเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเลอต่ออำเภอแม่ระมาจจังหวัดตากพลเอกกัปปนาวุตติธุรกมตรีประธานกรรมการบริหารเมยที่โครงการหลวงประชุมติดตามความก้าวหน้าและขับเคลื่อนการดำเนินงานของสูรพัฒนาโครงการหลวงเลอต่อ พร้อมมอบนโยบายให้กับทุกหน่วยงานยึดแผนแม่บทพุทธศักราช2,565ถึง2,570เป็นแนวทางปฏิบัติประกอบด้วย5กลยุทธ์สำคัญคือสร้างชุมชนปลอดฝิ่นเพิ่มพื้นที่สีเขียวรายได้เกษตรกรพ้นเส้นความยากจนยกระดับคุณภาพชีวิตทั่วหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพัฒนานกลไกขับเคลื่อนตอนเองโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและความสมดุลด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จของการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ผ่านมาได้พัฒนาและส่งเสริมอาชีพเกษตรกรผ่านการเพาะปลูกพืชทั้งกลุ่มพืชผักและพืชกลุ่มเครื่องดื่มส่งเสริมงานหัตถกรรมสำหรับการปลูกป่าทดแทนพื้นที่รกร้างได้ปลูกไม้ป่าแล้ว350ไร่ปลูกกาแฟอาราบิกา้าภายใต้ร่มเงาไม้ใหญ่80ไร่นอกจากนี้ยังมีแผนการปลูกพืชคลุมดินด้วย พร้อมกันนี้ได้ประชุมเกี่ยวกับโครงการปลูกป่ายังมีส่วนร่วมโดยปีนี้จะตรวจป่าที่ปลูกไปแล้วเพื่อจัดทาเป็นฐานข้อมูลและเตรียมขยายพื้นที่ดําเนินการพร้อมต่อยอดสู่การพัฒนาแนวทางการศึกษาการกับเก็บกา๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งปี2567มีแผนจัดทาโครงการชุมชนคนร้อยฝายและปรับเปลี่ยนระบบพลังงานไฟฟ้าเป็นโซลาเซลล์ในพื้นที่สู่พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาพลังงานทางเลือกสอดรับกับเป้าหมาย BCG ของประเทศไทยและเป็นหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียตรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยบ้านห้วยโป่งปัจจุบันมีปริมาณน้ำกเก็บประมาณร้อละ80ของความจุอ่ามสามารถส่งน้ำเพื่อการ,กรเกษตรและอุปโภคบริโภคแก่ชุมชนโดรอบ พร้อมตรวจเยี่ยมอาคารผลิตผลสูนรเลอตอที่บ้านเจอะขีรัฐออมนตรีได้เน้นยำ้ำให้มีการใช้ประโยชน์อาคารอย่างเต็มที่และส่งเสริมคนในชุมชนให้เรียนรู้เข้าใจการใช้ภาษาไทยสามารถนำความรู้ที่ได้จากการถ่ายทอดของนักส่งเสริมการเกษตรไปใช้ได้อย่างเต็มที่